20 สิงหาคมแล้วค่ะวันนี้เข้าสู่ช่วงปลายเดือนเงินในกระเป๋าเริ่มร่อยหรอมีจ็อบเสริมอะไรแนะนำไหมคะพี่ช่วงนี้
ยังไงคะ ค่ะ โอ้มีเลยแต่ต้องถามคำเดียวก่อนว่าคุณแข็งแรงพอหรือเปล่า
ค่ะ
มีแรงพอหรือเปล่า
ถ้างานแนวนั้นอาจจะต้องพักก่อนเดี๋ยวขอไปฟิตร่างกายก่อนนะคะ
ไปฟิตร่างกายมาเลยงานนี้บอกเลยนะคะว่าถึงแม้ว่าจะเป็นงานที่หนักแต่ว่าเงินดีมากเอาแรงมาแลกเงินได้เลยอะมาดูกันหน่อยกับอาชีพหาบเรือยางค่ะคุณผู้ชมอ้าวแค่พูดว่าหาบเรือยางไม่เห็นจะยากตรงไหนเลยมาดูก่อนว่าเขาหาบที่ไหนและน้ำหนักเท่าไหร่
ค่ะ อืม ค่ะ
มาดูกันค่ะพาไปรู้จักกับอีกหนึ่งอาชีพแต่เขาบอกว่า1ปีทำได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะเพราะมันจะเป็นช่วงที่อาจจะมีน้ำเยอะแล้วก็มีนักท่องเที่ยวที่จะมาเล่นกันซึ่งนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็ต้องเดินขึ้นไปเนอะเพื่อไปจุดข้างบนก่อนที่จะล่องแก่งลงมาแล้วจะให้แบกพวกเรือยางแบบนี้ขึ้นไปด้วยอ่ะเราไม่ไหวไง
ค่ะ ค่ะ อันนี้คือที่ไหนคะ
อันนี้คืออยู่ที่ตำบลสะพานหินอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะคุณผู้ชม
อ๋อแต่พอเห็นพี่ๆลูกหาบแบบเนี้ยจินนี่นึกถึงตอนที่เคยไปภูกระดึงเลยอะเขาก็จะมีพี่ๆแบบรับจ้างหาบของขึ้นภูกระดึงเนาะเห็นคนที่ทำแบบเนี้ยต้องแข็งแรงมากเพราะว่าน้ำหนักที่แบกขึ้นไปเนี่ยเป็นหลายสิบกิโลกรัม
อ๋อ ใช่ ใช่ ถูกต้องกล้ามเนื้อพี่เขาเป็นมัดๆไม่มีอ้วนนะคะเฟิร์มมาก
ค่ะ แต่เรือยางแบบนี้หนักไหมคะ
หนักเหมือนกันคุณเห็นแบบนี้เนี่ยตอนที่เอาลมออก 50-60 กิโลนะเขาบอก
โอ้โห
ให้คุณไปเที่ยวคุณแบกเองไหวไหมล่ะ
ก็คือเขาหามแค่เรือยางขึ้นไปแล้วพอไปถึงจุดที่จะล่องแก่งก็คือค่อยสูบลมใช่ไหม
ใช่ ถูกต้องนี่แหละค่ะเพราะว่าต้องเดินตามลัดเลาะขึ้นไปเนี่ย 2.5 กิโลเมตรนะคะระยะทางที่จะต้องเดินขึ้นไปข้างบน
โอ้โห แล้วคือจะบอกว่า 2.5 กิโลเมตรเนี่ยถ้าเดินตัวเปล่าอาจจะเรื่องหนึ่งแต่ถ้าต้องแบกของขึ้นไปด้วยเนี่ยมันจะยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆตามระยะทางที่เราเดิน
ค่ะ เราอาจจะยอมแพ้ก่อนตั้งแต่1 กิโลเมตรแรกนะคะ
ค่ะ เพราะแบบไม่ไหวแล้ว
อยากเล่นก็ต้องอดทนนะเดินขึ้นไปให้ถึงแก่งหินเพิงที่บ้านหนองแหนตำบลสะพานหินอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะคะพอแบกขึ้นไปอย่างที่บอกเขาก็จะคลายออกมาแล้วก็สูบลมกลายเป็นเรือยางที่พร้อมจะไปเล่นสนุกแล้วนั่นเองนะคะแล้วก็ก่อนนำเรือลงน้ำเนี่ยนะคะก็จะพานักท่องเที่ยวล่องแก่งผจญภัยเลี้ยวไปมาเนาะคลื่นเคลื่อนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยดูความแรงของน้ำ
ค่ะ อืม โอ้โฮ
น่าสนุกก็เป็นเส้นทางล่องแก่งที่มีระดับความยากง่ายตั้งแต่ 3-5 นะคะก็เลยมีคนนิยมไปล่องแก่งกันเป็นจำนวนมากแต่อย่างที่บอกว่าจะให้แบกไอเรือนี้ขึ้นไปก็ไม่ไหวไงก็จ้างเอาละกันแล้วมันคุ้มไหมกับการที่ต้องแบกของหนักๆขึ้นไปด้านบนแบบ
ค่ะ อืม
2-3 กิโลแบบนี้เขาบอกว่าเขาทำไปสัมภาษณ์คนที่ทำงานนี้นะ
พี่ลูกหาบใช่ไหมค่ะ
ใช่พี่ลูกหาบทำงานแบบนี้มา20 ปีจนเขาอายุ60แล้วอ่ะ
โอ้โฮ
ก็ยังแข็งแกร่งยังแข็งแรงนี่พี่คนนี้เลย
อันนี้แต่เชื่อเพราะว่าตอนที่จินนี่ไปภูกระดึงอะก็เห็นมีพี่ๆลูกหาบแบบบางคนอายุเยอะแต่ว่ายังแข็งแรงเหมือนหนุ่มๆเลยอะค่ะคือเขาคงต้องฝึกร่างกายมาจนชำนาญแหละ
นายดา อ๋อ ใช่ ถูกต้องและเห็นที่เห็นเนี่ยคือแบบอย่างที่บอกมันหนักจริงๆนะคนเดียวแบกไม่ไหว
ค่ะ อืม
ก็ลูกหาบก็คือต้องมีหัวท้ายนะคะต่อ1ลำเขาบอกรายได้ดีเพราะ1ปีมีแค่ครั้งเดียวประมาณแค่3เดือนเท่านั้นด้วยตั้งแต่เนี่ยแหละค่ะช่วงเดือนนี้สิงหาคมเป็นต้นไปที่มันเป็นฤดูฝนเนาะ
ค่ะ
น้ำเยอะก็จะล่องแก่งสนุกค่าจ้างเดี๋ยวให้ทายว่าลำละเท่าไหร่ลองฟังเสียงกันก่อนค่ะ
อาชีพเนี่ยได้ ฤดูละครั้ง
ครับผม
ประมาณเดือนไหนถึงเดือนไหน
ก็3 เดือนอ่ะ
3 เดือน
แล้ว
ก็หมดรายได้แล้วถ้าเต็มที่
ก็ประมาณสี่เที่ยว
4 เที่ยวของ ลำละ8ลำ400นะ ที่รับหาบ
จ่าย800
800
เขาจะมาเสียค่า40
ไม่ใช่เราที่รับแบกเนี่ย
ครับครับ
2 คน400
นี่เดี๋ยวฉันเปิดเครื่องคิดเลขคำนวณเลยเพราะว่าเขาบอกว่าลำหนึ่งรอบหนึ่งที่เขาแบกใช่ไหม
ค่ะ
คือ800 บาท
ก็คือ1ลำแบกกัน2คนแปลว่าหาร2ก็คือคนละ 400
ใช่ คนละ 400เขาบอกว่าเขาแบกวันหนึ่งสักประมาณ4 เที่ยว
ค่ะ
ก็เท่ากับเขาได้วันละ 1,600 บาท
ก็รายได้ดีอยู่นะ
3 เดือน90 วันสมมติคุณพี่ขยันมากทำทุกวันเลยเป็นแสนนะคะ
ทำทุกวัน โอ้โห
140,000 บาทนะคะ
สุดยอด
ไม่ธรรมดานี่ไปฝึกร่างกายให้กำยำ
<laughs> กลัวจะไปเป็นภาระเขาซะมากกว่าค่ะ
กลิ้งตกเข่าแทนนะคะ
ใช่กลัวจะแบบนั้นนะก็คือทำอาชีพที่เหมาะกับเรา
ค่ะ
นะคะถ้าคุณทำได้ดีเชี่ยวชาญก็เนี่ยจะได้รายได้ดีแบบนี้นะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ